สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นงานบอร์ดทามเมอร์ที่เราออกแบบมา บอร์ดทามเมอร์ตัวนี้ก็รับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ผ่าน connector ด้านหลัง ตัวนี้นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ output มี สอง ช่อง เป็นรีเลย์ มีปุ่มเปิด แล้วก็มีปุ่มเพิ่มค่าเวลา เวลานี้เป็นหน่วยของนาที ลูกค้าก็จะเอาไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตรง connector สองอันนี้ไปใช้งาน ก็ใช้งานได้หลากหลายนะ ตามความต้องการเลย หรือว่าลูกค้าต้องการให้เราออกแบบให้มี option พิเศษ option ใหม่ๆ ที่เฉพาะเจาะจงกับงานของลูกค้า ก็สามารถบอกเราได้ ถ้ามีจำนวนเราก็สามารถผลิตให้ได้